ตอนนี้มีแต่คนเล่นเกมการ์ดวาดเอาเองเต็มไปหมดเลย ก็ใช่อะดิตั้งแต่ไอ้สองคนนั่นไปเขียนข่าว คนก็เล่นกันทั้งโรงเรียนเลย เอาละนักเรียนทุกคน ครูเห็นว่าช่วงนี้ พวกเธอกำลังนิยมเล่นเกมการ์ดวาดเอาเองกันอยู่ และครูว่ามันเป็นการเล่นที่เหมาะสมกับวิชาศิลปะเอามากๆ เพราะงั้นการสอบในวันนี้ ครูจะใช้เกมการ์ดวาดเอาเองในการตัดสิน ใช้เกมการ์ดในการสอบงั้นเหรอ ครูจะเรียกสอบพวกเธอทีละคน พวกเธอจะต้องแข่งเกมการ์ดกับครู ใครที่แพ้ครูจะต้องสอบตก เอาแบบนี้ก็มันดี ได้แข่งกับคุณครูด้วย หนึ่งชั่วโมงต่อมา ฉันไม่ค่อยมั่นใจเลย ว่าจะสามารถชนะครูวันลบได้อะนั่นสิ เราเป็นแค่เด็กนักเรียนเองนะ แต่ว่าเขาเป็นครูเลย พวกมึงจะกลัวอะไรกัน โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ อยากรู้จังว่ากติกาของครูคืออะไร คนต่อไปเด็กชายสมศักดิ์เข้ามา ผมมาแล้วครับ เอาล่ะสมศักดิ์ เท่าที่ครูรู้ เธอเป็นเด็กเรียบร้อย จิตใจดี และตั้งใจเรียน ถึงแม้ว่าคะแนนในหลาย ๆ วิชา เธอจะทำได้ไม่ค่อยดี แต่ว่าในวิชาศิลปะ เธอถือว่าเป็นที่เชิดหน้าชูตาของโรงเรียน เพราะงั้นครูตั้งความหวังกับเธอไว้สูงมาก เอาละดูซิว่าเธอจะสามารถชนะครูได้ไหม กติกาของครูคือ การมองโลกในแง่ดี ครูจะลงการ์ดเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเธอ ส่วนเธอก็ลงการ์ดด้านดีเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เข้าใจไหม เข้าใจครับ งั้นมาดูกัน การ์ดใบแรกของครู การ์ดสมศักดิ์สอบตก เธอเพิ่งจะสอบตกในวิชาของครู ไหนบอกมาสิว่าเธอมีมุมมองด้านดีๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ผมขอลงการ์ด มันเป็นเรื่องเล็กน้อยครับ เธอว่าการสอบตกในวิชาของฉัน มันเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับคุณครู ถ้าเรามองมันในแง่ดี การสอบตกไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายอะไรเลย สำหรับนักเรียนอย่างผม การสอบตกก็แค่ซ่อม แต่สำหรับเด็กคนอื่นๆ บางคนไม่มีข้าวจะกิน บางคนกำลังจะตาย บางคนโดนทารุณ บางคนล้มละลาย แต่นี่แค่สอบตก มันเป็นเรื่องเล็กว่าไหมครับครู เข้าใจแล้ว งั้นเธอจะทำยังไงกับการ์ดใบนี้ การ์ดพ่อแม่ดุ เมื่อเธอกลับถึงบ้าน เธอจะต้องโดนพ่อแม่ดุ เรื่องที่เธอสอบตก การโดนพ่อแม่ดุนั้นเรื่องใหญ่เลยนะสมศักดิ์ เขาอาจจะหักค่าขนมเธอ หรือเธอจะต้องถูกตี ไหนว่ามาสิสมศักดิ์ เธอมีมุมมองเรื่องนี้ยังไง ผมขอลงการ์ด พ่อกับแม่ ในเมื่อผมกลับถึงบ้าน ผมจะเจอพ่อแม่ดุ แสดงว่าผมยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ เด็กบางคน อย่างเพื่อนของผม เขาไม่มีพ่อด้วยซ้ำ ผมเชื่อว่าเขายอมสอบตกทุกวิชา ถ้าจะได้มีพ่อมาคอยว่ากล่าวเขา การที่ผมยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ นั่นเป็นเรื่องโชคดีที่สุดแล้วครับคุณครู น่าประทับใจจริงๆสมศักดิ์เธอแทบไม่ต้องคิดเลยสมแล้วที่เธอเป็นตัวแทนของโรงเรียนได้ ถึงแม้ว่ารูปบนการ์ดของเธอจะดูเหมือนของเด็กอนุบาล งั้นมาดูการ์ดใบที่สามกัน เธอบอกว่าการสอบตกเป็นเรื่องเล็กใช่ไหม งั้นฉันขอลงการ์ดการสอบซ่อม เมื่อเธอมาสอบซ่อมเธอจะต้องเสียเวลาช่วงปิดเทอมเพื่อนๆของเธอที่สอบผ่านจะได้ไปเที่ยวเล่นช่วงวันหยุดแต่เธอจะต้องกลับมาติดแงกอยู่ที่โรงเรียนไม่ได้ไปสนุกกับเพื่อนๆว่ามาสิสมศักดิ์มันมีแง่ดีอะไรในนี้มีสิครับคุณครูขอลงการ์ด การ์ดโอกาสที่สองการที่คุณครูให้ผมสอบซ่อมนั่นหมายความว่าผมยังมีโอกาสแก้ตัว ผมยังไม่ต้องซ้ำชั้น แถมช่วงนี้อากาศร้อนการได้มานั่งเย็นๆในโรงเรียนอาจจะดีกว่าการออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนนะครับ เธอสอบผ่านแล้วสมศักดิ์ผ่านแล้วงั้นเหรอครับแต่ว่าเรายังเล่นกันไม่ครบเจ็ดใบเลยนะครับ ไม่จำเป็น สำหรับครู ทัศนคติของเธอนั้นมากพอแล้วเธอไปได้ ขอบคุณครับคุณครู เย่สอบผ่านแล้ว คนต่อมาอรุณกร ครับ ยังคงไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนเดิมเลยสินะอรุณกรทั้งๆที่เธอเป็นคนมีพรสวรรค์ลายเส้นของเธอมีเอกลักษณ์แต่จะต้องฝึกด้านจินตนาการให้มากขึ้นรูปวาดของเธอส่วนใหญ่จะเยเกไปหมด คือว่า ผมครูรู้ว่าเธอเป็นโรคหายากที่ไม่สามารถนึกภาพตามจินตนาการได้ ครับงั้นครูจะทดสอบเรื่องนี้กติกาของครูคือ ครูจะวาดรูปอะไรก็ตามลงไปบนการ์ด ส่วนเธอจะต้องวาดรูปอะไรก็ตามที่สามารถชนะมันได้ เธอเข้าใจไหม เข้าใจครับการ์ดใบแรก การ์ดกระดาษเอาเลยอรุณกร อะไรที่สามารถชนะกระดาษได้ นึกสิอรุณกร กรรไกรมันหน้าตาเป็นยังไง เราต้องวาดได้ นี่มันอะไรเนี่ยอรุณกร นี่ก็กรรไกรไงครับครู กรรไกรชนะกระดาษ นี่เธอใช้มือซ้ายเป็นแบบอย่างนั้นเหรอครูอยากให้เธอวาดจากจินตนาการมากกว่างั้นเรามาดูกันที่การ์ดใบที่สอง การ์ดหนูเธอรู้อยู่แล้วอรุณกร อะไรที่สามารถชนะหนูได้แต่ว่ามันไม่มีแบบในห้องนี้แน่นอนทีนี้เธอจะทำยังไง สิ่งที่ชนะหนูก็คือแมว แต่แมวมันวาดยังไงล่ะ นึกไม่ออกเลย หรือว่าเราจะวาดกับดักหนูดี ยิ่งนึกไม่ออกไปกันใหญ่ จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย อ๋อ จริงด้วย ขอลงการ์ด คุณครูครับ ทำไมเธอถึงไม่วาดแมว แล้วนี่วาดหน้าครูมาทำไม ก็ ยังไงคุณครูก็สามารถชนะหนูได้อยู่แล้วนี่ครับ เธอทำให้ครูประหลาดใจนะอรุณกร แต่ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดที่ฉลาดมาก งั้นมาลองกันดูอีกครั้ง ดูซิว่าครั้งนี้เธอจะทำยังไง ขอลงการ์ด สิงโต เอาละอรุณกร ไม่ว่าครูหรือเธอ หรืออะไรก็ตามในห้องนี้ ไม่มีทางที่จะสามารถเอาชนะสิงโตได้ เธอจะต้องนึกมันขึ้นมาเองแล้ว ใช้จินตนาการของเธอซะ ถ้าเธอวาดได้ ครูจะให้เธอผ่าน แต่ว่าเธอเธอวาดไม่ได้ เธอจะต้องสอบตก แย่แล้ว สอบตกแน่ๆเลย อะไรชนะสิงโตได้ ฉันยังนึกไม่ออกเลย มังกรเหรอ นายพรานเหรอ แล้วมันวาดยังไงล่ะเนี่ย นึกออกแล้ว มันมีวิธีแบบนั้นอยู่นี่ ขอลงการ์ด นี่มันอะไรเนี่ยอรุณกร เธอวาดสิงโตก๊อปปี้ครูอย่างนั้นเหรอ ก็ สิ่งที่สามารถเอาชนะสิงโตได้ ก็คือสิงโตด้วยกันไงครับ เราเห็นกันตามธรรมชาติบ่อยๆ สิงโตตัวผู้จะแย่งชิงอาณาเขตกันเอง ตัวที่แข็งแรงกว่าก็จะชนะไป สงสัยว่าเธอจะอยู่กับภูวลิตมากไปหน่อยนะอรุณกร ถึงได้มีวิธีแก้ไขสถานการณ์ได้ตลอดเวลาแบบนี้ เอาละตามที่สัญญา เธอสอบผ่าน จริงเหรอครับ ถึงแม้ว่าครูจะรู้ว่าเธอไม่ได้วาดมันออกมาจากจินตนาการของเธอเอง แต่ว่าเธอก็สามารถหาวิธีเอาตัวรอดได้ดี และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เธอไปได้แล้ว ขอบคุณมากเลยครับคุณครู คนต่อมาภูวลิต มาแล้วครับผม ภูวลิต เธอเป็นเด็กที่ขี้เกียจที่สุดในชั้นเรียนของครู แถมยังติดเกม แต่ว่าผลการเรียนกลับดีมาตลอด เราจะมาดูกันว่าเธอสามารถชนะครูได้หรือเปล่า กติกาคือ ครูจะลงการ์ดที่พูดถึงว่าการเล่นเกมเป็นสิ่งไม่ดี ส่วนเธอจะต้องลงการ์ดป้องกัน และบอกประโยชน์ของเกมกลับมาให้ได้ เธอเข้าใจไหม เข้าใจเลยครับคุณครูวันลบ แต่ว่าก่อนอื่น ผมขออะไรสักอย่างได้ไหมครับคุณครู เพื่อความสนุก ถ้าเกิดว่าผมแพ้คุณครูในการทดสอบครั้งนี้ ผมจะยอมซ้ำชั้นเลย นี่เธอมั่นใจขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าถ้าผมชนะคุณครู ผมขอเกรดสี่วิชานี้เลยได้ไหมครับ นี่เธอกล้าวางเดิมพันกับคุณครูเลยอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับ เพราะว่าไม่ว่ายังไง ผมไม่มีทางแพ้อยู่แล้ว ถ้าเธอมั่นใจขนาดนั้นละก็ได้เลยภูวลิต ครูตกลงตามนั้น ถ้าเธอแพ้ เธอจะต้องซ้ำชั้น การ์ดใบแรก เดี๋ยวเดี๋ยวครับครู ผมขอลงก่อน ขอลงการ์ด ความลับ การ์ดความลับงั้นเหรอ นี่มันเป็นการ์ดแบบไหนเนี่ย คุณครูวันลบอาจจะไม่รู้ แต่ว่ามันมีในกติกาครับ การ์ดใบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อมันผ่านเงื่อนไขบางอย่างเท่านั้น ถ้าไม่ผ่านเงื่อนไขก็เท่ากับเสียการ์ดฟรีหนึ่งใบ เข้าใจแล้ว งั้นการ์ดของครู การ์ดเสียการเรียน ว่ามาสิภูวลิต หรือว่าที่ครูพูดมันไม่จริง เกมทำให้เด็กหลายๆคนเสียการเรียน งั้นผมขอลงการ์ด เกมคือสื่อการเรียนรู้ เกมบางเกมจะฝึกให้เราคิด บางเกมฝึกให้เราวางแผน หมอผ่าตัดเก่งๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นเกมในระดับที่พอดี เพราะว่าการเล่นเกมช่วยฝึกทักษะพวกนี้ จะบอกว่าเกมทำให้เสียการเรียนไม่ได้นะครับ หากเล่นเกมในเวลาที่เหมาะสม มันช่วยพัฒนาสมองได้มากเลย เอาแบบนี้ใช่ไหม งั้นเธอจะหยุดการ์ดใบที่สองของครูได้ยังไง การ์ดไร้สังคม เมื่อเด็กเข้าสู่โลกของเกม ก็จะลืมเวลาในการใช้ชีวิตจริงๆ ไม่มีสังคม ไม่มีเพื่อน อยู่แต่ในโลกของเกมอย่างตัวคนเดียว ไม่ขนาดนั้นครับคุณครู การที่ผมได้ผูกพันกับเพื่อนมากขนาดนี้ ก็เป็นเพราะเกมนั่นแหละ ขอลงการ์ดมิตรภาพในเกม เกมกระดานที่ผมกับเพื่อนไปเล่นด้วยกันบ่อยๆ มันทำให้ผมได้ใช้เวลาร่วมกัน ได้ออกผจญภัย ได้เห็นน้ำใจซึ่งกันและกัน แบบนี้จะบอกว่าเกมทำให้ไร้สังคมไม่ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเกมคือพื้นที่ในการสร้างมิตรภาพเลยต่างหาก มิตรภาพในเกม มันใหญ่กว่ารั้วโรงเรียนนี้อีกนะครับคุณครู พูดได้ดีภูวลิต งั้นถ้าเป็นการ์ดใบที่สามล่ะ เธอมีความเห็นว่าอย่างไง การ์ดเด็กมีความรุนแรง เราเห็นข่าวเป็นประจำประจำว่าเกมทำให้เด็กสติแตกออกมาทำร้ายคนอื่น แบบนี้ไม่ให้โทษเกมได้ยังไง ขอลงการ์ด คิด วิเคราะห์ แยกแยะ คุณครูครับ เราจะมาโทษเกมแบบนั้นก็ไม่ถูก มีคนเล่นเกมเป็นล้านคน แต่ไอ้ที่เป็นข่าวกลับมีไม่กี่คนเอง สิ่งที่ควรโทษคือผู้ปกครอง สังคม หรืออื่นๆด้วย นี่ไม่รู้จะโทษอะไร เลยมาโทษสิ่งที่เถียงกลับไม่ได้ อย่างโทษเกม เกมบางเกมเรารับบทเป็นผู้กล้าช่วยเหลือคนอื่น บางเกมเรารับบทเป็นชาวสวนรักสงบ มีคนอีกมากมายที่เล่นเกมแล้วได้รับแรงบันดาลใจ แต่ว่าพวกนั้นไม่ได้เป็นข่าวเท่านั้นเองครับครู งั้นการ์ดใบต่อมา การ์ดไร้สาระ เกมเป็นสิ่งไร้สาระทำให้เสียเวลาและไม่เกิดประโยชน์ ถ้าเอาเวลาไปอ่านหนังสือ ยังไงก็มีประโยชน์กว่า ขอลงการ์ด ปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ นี่มันการ์ดอะไรของเธอเนี่ย คุณครูว่าคนที่ไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์มันไร้สาระไหมครับ ครูก็ ครูไม่รู้ การไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์มันทั้งเสี่ยงตายและมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ว่ากลับมีคนไปปีนกันทุกปีทุกปี ทั้งๆที่ขึ้นไปก็ไม่ได้อะไรลงมา นั่นก็เพราะว่าในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่ไร้สาระ แค่เราสนใจกันคนละเรื่อง การปีนเขาเอเวอเรสต์อาจเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับใครบางคน แต่สำหรับบางคนมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา การเล่นเกมก็เหมือนกันครับคุณครู นั่นสินะ ไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่ไร้สาระ เพียงแค่เราสนใจกันคนละเรื่อง เธอให้แนวคิดครูเลยนะภูวลิต งั้นครูจะไม่ออมมือแล้วนะ ครูจะใช้ความรู้ความสามารถตลอดอายุการทำงานของครูทำให้เด็กอย่างเธอ สอบตกให้ได้ จัดมาเลยครับผม ขอลงการ์ดนักแคสเกม หนึ่งในอาชีพที่มีคนมากมายอยากเป็น ทั้งสามารถสร้างรายได้ และได้ทำสิ่งที่รัก เดี๋ยวนะครับคุณครู ไอ้นี่มันการ์ดข้อเสียยังไงครับเนี่ย มันเหมือนการ์ดข้อดีมากกว่า ประหลาดใจเลยสินะภูวลิต งั้นครูจะบอกให้ มีเด็กมากมายที่อยากเป็นนักแคสเกม และทุ่มเทไปกับมัน สุดท้ายก็ต้องเสียเวลาชีวิต เพราะว่าคนที่จะได้เป็นนักแคสเกมอาชีพ มีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ การทุ่มเทชีวิตไปกับเกมน่ะ มันทำให้เสียอนาคต เธอจะแก้ต่างเรื่องนี้ยังไง ขอลงการ์ด ความพยายาม พรสวรรค์ และโชค ครูบอกว่าการทุ่มเทให้เกมทำให้เสียอนาคต งั้นทุกอย่างบนโลกนี้ที่เราทุ่มเทลงไป ก็ทำให้เราเสียอนาคตทั้งนั้น ยังไง คนที่ทุ่มเทจีบผู้หญิงที่ตัวเองรัก แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เอา คนที่พยายามเปิดธุรกิจของตัวเอง แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว เรื่องแบบนี้มันมีทุกที่และมีตลอดเวลาแหละครับผม มันไม่เกี่ยวกับเกมหรืออะไรเลย มันเกี่ยวกับตัวเรา ถ้าเรามีพรสวรรค์ มีความพยายาม และมีโอกาสมาถึง ใครๆก็ประสบความสำเร็จได้ เธอสอบผ่าน เอาชนะแล้วครับครู ใช่ ครูเห็นแล้วว่าเกมไม่ได้แย่เสมอไป นี่ผมยังไม่ได้ใช้การ์ดลับเลยนะเนี่ย นั่นสิ แล้วนี่มันคือการ์ดอะไร การ์ดใบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อไพ่หมดมือ มันคือการ์ด สิ่งที่เราทำตอนนี้ หมายความว่ายังไง ก็ต่อให้ครูมีเหตุผลมากมายแค่ไหน ที่บอกว่าเกมไม่ดี แต่สุดท้าย สิ่งที่เราทำกันอยู่ คือการเล่นเกมไงครับครู ขนาดคุณครูยังเอาเกมมาใช้ในการสอบเลย แสดงว่าครูเห็นข้อดีของเกมมาตั้งแต่แรกแล้ว เก่งมากภูวลิต สมกับเป็นเธอ อย่างที่ตกลงกันเอาไว้ เธอได้เกรดสี่ในวิชาของครู เป็นไงบ้างมึง สอบผ่านไหม ยิ่งกว่าผ่านอีก กูได้เกรดสี่ด้วย สุดยอดไปเลย ไปหาอะไรกินกันดีกว่า การ์ตูนตอนใหม่ๆ จะมาทุกวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็น ถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตามเอาไว้